โอเค วันนี้จะพาชมเกาะ ที่สวนสวรรค์แห่งมรรควันนี้เป็นเกาะสัมมาวาจา เดินมีต้นอะไรบ้าง เกาะนี้แต่เดิมเป็นเกาะลูกหว้า มีต้นมะม่วง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในเกาะ ในเกาะก็มี ต้นหว้า ลูกหว้ายักษ์ นี่หนึ่งต้น สองต้น สามต้น แล้วก็ มี พยัคฆ์น่าน ตรงกลางเกาะ เสร็จแล้ว น่าจะเป็น ละมุดยักษ์มาเลย หรือว่าละมุดยักษ์สาลี่ แล้วก็ ลูกหว้ายักษ์ ลูกหว้ายักษ์ แล้วก็รอบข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 อบสระก็จะมีต้น ลูกหว้ายักษ์อยู่ โอเค แล้วก็ มีแมวตามมาด้วย โอเค วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่ได้ก็ประมาณปีกว่าๆแล้ว สวนสวรรค์แห่งมรรค จากเดิม ที่ตรงนี้ไม่มีอะไรมีแต่ป่า อาจจะเห็นเดินเข้ามาก็จะมีกระต๊อบ มีเก้าอี้ บ้านตั้งอยู่ตรงโน้น มีกระต๊อบ มีที่จอดรถ มีถนน เดินสำรวจ เดินนำไปเทียบกับคลิปเดิม ที่ ไม่มีอะไรเลย เสร็จแล้วต่อมาก็มีการสร้างบ้าน และจนบ้านเสร็จ และตอนนี้ก็ย้ายเข้ามาอยู่ ปีกว่าๆ ตรงนี้ สถานีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ เป็นไฟสำรองใช้ เพราะงั้นที่นี่ไม่มีน้ำไม่มีไฟเข้าถึง แต่ก็มีพลังงานใช้ มีถนนข้างหน้าอีกด้านหนึ่ง มีบ้าน ลองไปดูที่นา ลองดูสระ สวนสวรรค์แห่งมรรคตอนนี้เป็นไงบ้าง ต้นไม้ ก็เป็นต้นไม้อายุประมาณปีหนึ่งหรือไม่ก็น้อยกว่านั้น หลังบ้านก็มีไผ่ มีถังน้ำดื่มมีโอ่งน้ำ ลองดูในสวน สวนล้อมรอบด้วยต้นยูคาลิปตัส ยูคาลิปตัสอายุ ก็ประมาณหนึ่งปี และถูก แบ่ง เป็นสระเป็นคลองเป็นเกาะ แล้วก็ต้นไม้ ก็กำลังทำคลองไส้ไก่สำหรับระบายน้ำ โอเค ก็ประมาณนี้ ที่กระต๊อบ มีไฟฉายแล้ว เป็นไฟจากโซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์